สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ มาพบมาเจอกันเหมือนเดิมเวลาเดิมอยู่กับช่องฮานอย Channel นะครับ มาลุยแนวทางกันต่อตามสูตรของเรานะครับ ลงให้ที่นี่ทุกวัน ใครเข้ามารับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กันไว้เลยนะครับ พบเจอกันได้ที่นี่ทุกวันแน่นอนนะครับ ตามสูตรแนวทางของฮานอย วันนี้ก็เป็นแนวทางของวันที่ 24 นะครับ วันศุกร์ที่ 24 เดือน 3 ปี 66 ยังคงมั่นใจในสูตรเดิมตัวเดิมของเรานะครับ สูตรแนวทางฮานอยนะครับ มาลงให้เป็นประจำทุกวันนะครับ ไปตัวเดินนะครับ วันนี้จับ 8 กับ 3 นะครับ เป็นตัวเดิน วิ่งรูด 19 ประตูตามสูตรของเราครับ มาไล่กันทีละตัวเลยนะครับ เดี๋ยวลงให้เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วมี 80 81 85 86 ก็ 87 นะครับ ส่วนชุดรองตัวรองมี 30 32 35 73 39 นะครับ เขียนลงให้ตามสูตรนะครับคำนวณออกมาแบบไหนนะครับ แบบนี้ก็จะเขียนลงให้แบบนี้กันเลยนะครับ จะได้ไม่งงใครชอบไม่ชอบไงก็อย่าลืมเอาไปกลับไปสลับกันเองอีกทีนะครับ สำหรับใครที่มีตัวดีๆเด็ดๆอยากจะแบ่งปันนะครับ ก็คอมเมนต์กันไว้ในใต้วิดีโอนี้ ปันสมาชิกเพื่อนๆท่านอื่นนะครับ วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ลงให้ครบตามสูตรของเรานะครับ ขอให้ทุกท่านเอาไป เทียบไปลุ้นกันนะครับ เป็นเพียงแค่สูตรการคำนวณของเราเท่านั้นอาจจะมีเข้ามีหลุดมีผิดมีพลาดเป็นธรรมดาโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อนขอให้ทุกท่านโชคดีรวยเฮงแล้วมาพบกันลุ้นกันในวันถัดไป สวัสดีครับ